สวัสดีค่ะ พบกับรายการปอปอคนเดิม เพิ่มเติมคือ เพิ่มเติมคืออะไรนั้นวันนี้ยังไม่บอกค่ะ ตอนนี้ยังไม่บอกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้พี่ปอปอจะพามาเพิ่มเติมอะไร คือตอนนี้กำลังจะออกบ้านค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมใส่แมสนะคะ ไม่ใช่ The Mask Singer นะคะ หน้ากากหน้ากากอนามัย เอิมพอดีวันนี้พี่ปอปอเห็นอืมอะไรนะเขาเรียกว่านะเมื่อวานอะเมื่อวาน ขับรถผ่านตลาด ตลาดแม่โจ้ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็น เห็นป้ายข้าวเหนียวห่อตอง เขาบอกว่าเลือกได้สองหน้า คือน่ากินมากอะเขาบอกว่ายี่สิบบาท แต่ไม่รู้ว่ายี่สิบบาทจริงไหมเดี๋ยววันนี้พี่ปอจะพาไปดูนะคะ ว่ายี่สิบบาทจริงหรือเปล่า คืองงอะว่าแบบ เฮ้ยยี่สิบบาทยังมีอยู่หรออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ปอจะพาไป ดู ไปเอ่อเขาเรียกอะไรนะไปดูแล้วก็ไปชิมค่ะ ว่ารสชาติกับหน้าตาของข้าวเหนียวห่อตองที่ว่าเนี่ย มันจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย และแล้วเราก็มาถึงหน้าร้านข้าวเหนียวห่อตองที่พี่ปอปอบอกเมื่อตะกี้อะค่ะ มีอ่าหน้าข้าวเหนียวอัญชันหมูพริกไทยดำหมูสวรรค์หมูฝอยนรกเออนั่นแหละมีหลายอย่างมากเลยอะแล้วเดี๋ยวเฮ้ยแต่ทำไมดูเหมือน เหมือนเขาเก็บร้านเลยอะอะไรวะ เฮ้ยพี่ปอปอมาสายเหรอ ไม่น่าใช่อ่ะ หรือว่าเขาเก็บเร็วหรือว่าเรามาสายหรือว่าเขาเก็บเร็วเอ้ยไม่รู้อ่ะเดี๋ยว ไปดูดีกว่าไหนๆก็มาถึงละรอแป๊บนึงนะคะ
ก็น่า
อ๋อ
เขาบอกอะไรวันเดียวเนี่ยนะใครจะบอก
พี่ คนขาย คนขายเขาไม่ว่าง พี่ข้าวเหนียวหมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วค่ะ
อ้าว
วันนี้หมดเร็วค่ะ
ขายดีจังเลยอ่ะ
ค่ะก็วันดีบ้างไม่ดีบ้างค่ะ
อ๋อ
แต่ก็มีลูกค้าประจำค่ะ
พี่ ไอ้ลูกค้าประจำเหรอคะ
ค่ะ
พี่ไอ้ข้าวเหนียวยี่สิบบาทจริงเหรอคะ
จริงค่ะ
ยี่สิบบาทนี่ได้กี่นี่กี่หน้าเหรอคะ
สองหน้าค่ะ
เป็นข้าวอัญชันด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โห ยี่สิบบาทได้สองหน้าเป็นข้าวอัญชันด้วย
ค่ะถ้าสามหน้ายี่สิบห้าบาทค่ะ
สามหน้ายี่สิบห้า
ค่ะ
อืม เฮ้ยราคาแบบนี้ขายได้ด้วยเหรอเนี่ย
ได้ค่ะอิ่มท้องด้วยค่ะ
จริงอ่ะ
ค่ะ
ว้าว
เดี๋ยววันหน้ามาใหม่นะคะวันนี้หมดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เสียใจอ่ะก็คือวันนี้ตอนแรกพี่ปอปอตั้งใจจะพามาดูเอ่อมาชิมข้าวเหนียวห่อตองนะคะข้าวเหนียวข้าวเหนียวอัญชันห่อตองราคายี่สิบบาท แต่ว่าวันนี้ร้านเขาปิดเร็วค่ะคือแบบว่า แม่ค้าเขาจะขายดีเนาะ <laughs> วันนี้ภารกิจของเราก็คือไม่สำเร็จนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพี่ปอปอต้องพามา พาทุกคนมาชิมแน่นอนค่ะ รอติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีมันเป็นอ่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันมัน control ไม่ได้ค่ะ คือแบบว่าเราไม่ได้นัดแนะกับ แม่ค้าก่อนเนาะคือ <laughs> มาถึงก็คือหมดเลยพี่ปอก็อดโอ้เสียใจแต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปคลิปหน้าพี่ปอพามาแน่นอนค่ะ ไม่กลัวเพราะช่วงนี้พี่ปอตื่นเช้า ถ้าเราตื่นเช้าก็คือ เราก็จะมีอะไรทำหลาย ๆ อย่างนะคะ พรุ่งนี้ไม่มีคำไม่มีคำว่าสายถ้าเราตื่นเช้านะคะ สำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ใครที่ไม่ชื่นไม่ชอบ ไม่ชอบไม่ชื่น เออไม่ชอบ ก็ ทนดูต่อไปค่ะ เพราะพี่ปอก็ยังอยากจะทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ